สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Don พากินพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวพูดภาษาท้องถิ่นนะครับ นี่คนใส่เบ็ดนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นะครับ นี่ครับเบ็ดนี่เบ็ดเบอร์อะไรพ่อ
เบอร์12
เบ็ดเบอร์12นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเหยื่อไส้เดือน นะครับ
สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเราไปตามดูกันเราไปใส่ที่ไหนนะครับ นี่ครับ เราได้กี่ใส่นี่แหละใกล้ๆนี่แหละ น้องน้ำนี่แหละเดี๋ยว จีลองดูว่ามันจี้ ยังไงนะครับ เดี๋ยวพอจีลงใส่ มันจี้ภาพที่สั่นๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา นี่ครับ ก็เหยื่อแล้วครับใส่เดือน ลองดูครับจะกินไม่กิน แหวก นั่นครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังต่อไปครับเราจะไปตรงไหน มาไงกิ๊ กิ๊กิ๊ กิ๊กิ๊ อาริโอ นี่ครับ คู่ใจไป ดูพันแดงต่อพอผมชื่อแดงนะครับ ผมชื่อ Don นะครับ วันนี้ใช้แรงงานคนเฒ่าครับท่านผู้ชม หลังที่สองครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับบ้านผมนะครับ ถัดไปอีกประมาณจัก50 เมตรนะครับจากนี่ต้องต้นยูคานี่ครับนี่ นะครับ นี่ต้นยูคาปลายนิ้วผมนี่ครับนี่ นั่นคือตลิ่งริมมูลแล้วนะครับเป็นแม่น้ำมูลนะครับต้องปลายนิ้วนะครับ อันนี้พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดู ตอนใส่เสร็จเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่มาเรื่อยๆแล้วนะครับพอก็ใส่มา ไกลแล้ว ฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าสะออนนี่ครับยอดผักบุ้งนะครับไม่อย่างงามเลยท่านผู้ชม ดูอะอย่างอ้วเลย ดูครับยอดอย่างใหญ่เลยครับท่านผู้ชม งาม บุ้งเต็มเลยนะครับ ดูอะ สะออนยอดผักบุ้งครับ นี่ครับพอกำลังใส่อยู่เดี๋ยวเรามา เราติดตามดูตอนคืนนะครับเดี๋ยวจะออกมายามดูอยู่ว่าจะได้ไม่ได้เนาะกับตอนใส่เซ็ตนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดู หลังสุดท้ายแล้วครับ พอใส่ นี่ตรงโฟมขาวๆเห็นไหมครับท่านผู้ชม นั่นแหละตรงโฟมขาวๆนั่นแหละ นี่ครับนี่ครั้งสุดท้ายแล้ว ฝนก็มามืดตึ๊บเลย เรียบร้อยครับหลังสุดท้ายครับหัวโค้งพอดี นี่ครับพอทำไม้แล้วเรียบร้อย กลัวเจ้าของจำไม่ได้ <laughs> ทำไม้แล้วครับ นี่นะครับสะออนผักบุ้งครับพี่น้อง ดูอ่ะอุ้ยยังงามเนาะ ดูยอดผักบุ้งอะครับ ผมก็เก็บมาแล้วแหละ อย่างอ้วเลย ปลอดสารพิษ 100% ครับแบบนี้ ฝนก็จีตกมืดตึ๊บเลย นี่ครับมาสัมภาษณ์เป็นไงพ่อคิดว่าคืนนี้กินได้ตัวปะ
พอได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอกลองดูนะครับเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเรามารอชมพร้อมกันนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ไป สำหรับ ช่วงนี้นะครับก็คือไม่ได้ออกยามนะครับฝนตกแรงนะครับ ก็เลยมากู้ตอนเช้าทีเดียวเลยนะครับภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วที่นี่เบ็ดหายคันนึงครับหายังไม่เจอเลยนะครับเบ็ดโดนดึงไปคันนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งมาเจอตอนเช้านี่ครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เบ็ดโดนปลาหลากมานะครับ เบ็ดโฟมโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับดูตัวปลาครับ นี่ตัวปลาครับ จกแงกเลยพ่อ เลื่อนได้คนอ่ะจีเลื่อน
หลังมา
นี่เกือบโล 8-9 ขีดครับซ้ำตัวเมื่อคืนเลยเนาะ โทษทีนะครับเมื่อคืน ฝนตกครับท่านผู้ชม ผมเลยบ่ได้
เป็นโล
เมื่อคืนฝนตกเลยบ่ได้มาถ่ายดูนี่ครับมันหายไปหลังนึงครับท่านผู้ชมไม่นี่เอาวางดู ท่านผู้ชมดู ไม่เกือบเท่าคอขาพอเนาะหัว 8-9 ขีดได้อยู่นี่ นี่ครับ เอาละ หมานแล้วครับท่านผู้ชมเอาหมานบ่ครับพานแดง มองกล้อง
มัน
<laughs> มานี่ครับโอ้โห กลับไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม